ในพระวรสารที่เราได้ฟังในวันนี้ พระเยซูเจ้าคงไม่ได้ พูดเฉพาะ สองกลุ่มบุคคลที่เอ่ยถึงในวันนี้คือหัวหน้าสมณะและผู้อาวุโส เพราะคนที่ฟังพระองค์นั้น น่าจะมีหลากหลายประเภท อาจจะมีทั้งเด็กและเยาวชน พ่อบ้านแม่บ้าน หรือคนอื่นๆที่มีตำแหน่งในสังคมที่ผ่านมาผ่านไปได้ยินพระองค์พูด แต่วันนี้พระองค์ทรง เน้นถึงกลุ่มบุคคลสอง ประเภทสองกลุ่มในสังคม คือหัวหน้าสมณะและผู้อาวุโส ถ้ามาดูว่าหัวหน้าสมณะทำไมมีความสำคัญ ทำไมพระองค์จึงเน้น กลุ่มบุคคลสองประเภทนี้ มาดูหัวหน้าสมณะ คือพวกนี้เป็นผู้ที่เป็นสมาชิกในสภาเฮนดริน และสภาเฮนดรินนี้ เป็นสภาที่ จักรวรรดิโรมันมอบให้มอบอำนาจให้เขาในการบริหารประเทศ นั้นสภานี้ จะใช้อำนาจโดยการโหวต เมื่อมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งการโหวตของเขานั้น ไม่ได้พูดถึงความยุติธรรมความถูกต้อง และก็โหวตว่า คนนี้ควรจะถูกลงโทษ คนนี้ควรจะถูกฆ่า อย่างเช่น พระเยซูเจ้า ถูกโหวตให้ประหารชีวิตเพราะสภานี้ นั้นเป็น อำนาจที่เขาให้กับสภานี้ และพวกนี้บุคคลในสภานี้ ในสภาเฮนดรินนี้ เขาเรียกหัวหน้าสมณะนี้เป็นผู้ที่มีอำนาจล้นฟ้า ในการตัดสินใจ เรื่องต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลานั้น สำหรับพวกอิสราเอล แล้วแน่นอนคนที่สองผู้อาวุโส ออกลักษณะคล้ายเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ฉะนั้นกลุ่มบุคคลสองคนเนี่ย มีอิทธิพลสำคัญ ในชีวิตของคนของชนชาติอิสราเอลในสมัยนั้น และเรื่องความหมายในวันนี้พูดถึงสวนองุ่น เป็นภาษาที่เราควรจะเข้าใจบ้างนิดหน่อยว่าคำว่าสวนองุ่นก็คือ อาณาจักรของพระเป็นเจ้า แล้ว คนที่อยู่ในสวนองุ่นคือผลองุ่นต้นองุ่นเนี่ย ก็คือชนชาติอิสราเอล ชนชาติอิสราเอลที่พระเป็นเจ้าทรงดูแลเอาใจใส่ อยู่ในอาณาเขตในบริเวณปกครองของพระองค์เนี่ย ต้องการให้เขาเป็นชุมชน ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเปี่ยมด้วยความยุติธรรม เปี่ยมด้วยความชอบธรรม แต่ปรากฏว่าในบทที่หนึ่ง เราฟังแล้วว่าคนที่เป็นเจ้าของสวนองุ่นพยายามเตรียมที่อย่างดี ถอนยงถอนหญ้าออกไปพยายามปรับดินให้มันอยู่ในสภาพเรียบร้อย เผื่อว่าผลองุ่นองุ่นที่เขาปลูกลงไปนั้นจะออกผลที่มีรสหวานรสหอมกลมกล่อมอร่อย แต่ปรากฏว่าผลองุ่นที่ออกมานั้นเปรี้ยว คำว่าเปรี้ยวนั้นเป็นภาษาสัญญาที่จะบอกเราว่าชีวิต ของประชากรของพระองค์ ทำให้พระองค์ผิดหวังมาก ชีวิต ที่เต็มไปด้วย ในตอนท้ายของบทที่หนึ่งในวันนี้ บอกว่า เต็มไปด้วยเลือด เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ มันเกิดขึ้นมาจากอะไร เกิดขึ้นมาจากการกระทำของคนเองว่าการห้ำหั่น การกดขี่ข่มเหง การรังแกเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดสภาพแบบนี้ขึ้น นั้นเป็นประชากร ที่พระองค์ทรงผิดหวังมาก นั้นในตอนท้ายของวารสารวันนี้ จึงบอกไปว่า หินที่ช่างก่อสร้างทิ้งจะกลายเป็นศิลาหัวมุม ซึ่งหมายถึงว่าผู้ที่ ถูกมองว่าไม่สำคัญ อยู่นอกสวนองุ่น อยู่นอกอาณาจักรพระเป็นเจ้า เมื่อเขาได้ฟังข่าวดีแล้ว เขาสำนึกผิดกลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเอง ซึ่งในบริบทของพวกเราในประเทศไทย หมายถึงพี่น้องต่างศาสนา ที่ได้ฟังพระวาจาพระเป็นเจ้าแล้ว สำนึกผิดกลับใจเปลี่ยนแปลงกลับเข้ามาหาพระองค์ ซึ่งที่อาสนวิหารของเราในปัจจุบันนี้ ก็มีผู้ใหญ่หลายหลายคนที่สนใจมาเรียนคำสอน คือพวกเหล่านี้แหละ คือ หินที่ช่างก่อสร้าง ได้ละทิ้งจะกลายเป็นศิลาหัวมุม และสำหรับพวกเราซึ่งเป็นผู้ที่เลือกพระเป็นเจ้าทรงเลือกสรร อยู่ในสวนองุ่นเป็นองุ่นที่พระองค์ทรงปลูกขึ้น และพระองค์ต้องการที่จะทำให้ต้นองุ่นของพระองค์หรือพวกเราเนี่ย เปี่ยมล้น ด้วยคุณธรรม เปี่ยมล้นด้วยความชอบธรรมเปี่ยมล้นด้วยความเมตตากรุณา แต่ทำไม บุคคลที่พระองค์ทรงรักเป็นพิเศษ จึงกลับ เป็นคนละเรื่อง มีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยม เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ใส่ร้าย นินทาว่าร้ายกัน แล้วก็พยายามที่จะทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง คนอื่นจะฉิบหาย จะ ไม่เจริญก้าวหน้าหรือ ถูกกดขี่ข่มเหงไม่สนใจ ขอให้ฉัน คนเดียวเท่านั้น ที่ร่ำรวย ขอให้ฉันคนเดียวเท่านั้น ที่มี สิ่งต่างๆที่เราต้องการอยากจะมี คนอื่น ไม่สนไม่สนไม่ใส่ใจ ดังนั้น คำหลายคำ บางคำที่คนชอบพูดกัน บอกว่าเราเนี่ยมนุษย์เนี่ย พยายามจะแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตนเอง ไม่ได้มาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถา นั่นนี่คือพยายามแสวงหาเพื่อตนเองจะได้มี จะได้เป็น มากกว่าคนอื่น ไม่ได้สนใจความถูกต้องความยุติธรรม เรา ผู้เป็นต้นองุ่น เป็นประชากรของพระองค์ที่พระองค์ทรงปลูกด้วยความรัก พวกเราจะมีพฤติกรรมเช่นไร จะเป็น ต้นองุ่น ที่ ชิมรสดูแล้วเปรี้ยวคำว่าเปรี้ยวก็คือความไม่ดีทั้งหลาย ในชีวิตของพวกเรา พระองค์จะทำให้พวกเราจะทำให้พระองค์ผิดหวัง เพราะเราเป็นต้นองุ่นเปรี้ยว ไปอีกนานเท่าไหร่ พี่น้อง พวกเรามาที่นี่ ก็มองมองดูแล้ว สี่ห้า เดือนที่พ่ออยู่ที่นี่ ก็ยังไม่มีหน้าใหม่ ไม่มีหน้าเก่าๆ แต่พ่อคิดว่าพวกเราคงไม่ใช่องุ่นเปรี้ยว พวกเราคงเป็นองุ่นที่รสหอมหวาน ทุกคนที่เจอพบเห็นกับเรา เขาได้รับความบรรเทา คนที่ได้พูดคุยกับเรา เขามีกำลังใจมีความหวัง คนที่ได้เห็นกิจการของเรา เขามีแรงบันดาลใจที่จะกระทำสิ่งที่ดีๆต่อไป คิดเป็นเช่นนั้น ก็คิดเป็นเช่นนั้น และให้พี่น้องถามตัวเราเองว่า เราเป็นองุ่นเปรี้ยว และยังเป็นองุ่นเปรี้ยว ที่ อิจฉาริษยา ที่โลภมาก ที่อยากจะได้ของคนอื่น โดยไม่คิดว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เราพยายามฉ้อโกง พยายามที่จะกอบโกยหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็คือผู้หนึ่งที่ทำให้พระองค์ผิดหวัง ในตัวเรา แล้วอาณาจักรที่พระองค์ต้องการมอบให้กับเรา ก็จะเป็นของคนอื่น แล้วก็คงไม่เหมาะสม ที่ในอาณาจักรของพระองค์ พี่น้อง พระวาจาของพระเจ้าทุกครั้งที่เราฟัง ทุกครั้งที่เราไตร่ตรอง ทุกครั้งที่เรารำพึง ในใจของเรา มันจะมีอะไรที่ดีๆเยอะ และทุกครั้ง ที่เราไตร่ตรอง ซึ่งกระบวนการไตร่ตรองเนี่ย ตอนนี้พระศาสนาจักร พยายามเสนอแนะวิธี เราเรียกว่าวิถีชุมชนวัด หรือการแบ่งปันพระวาจาในกลุ่มเล็กๆ ซึ่งพวกเราบางคนคงคุ้นเคยกับคำว่า วี อี ซี นั้นเป็น กลุ่มที่ร่วมกันแบ่งปันพระวาจาไตร่ตรองพระวาจาพระเป็นเจ้า แล้วนำไปปฏิบัติตาม เป็นกลุ่ม เป็นชุมชน เป็นองค์กร เป็นวิธีการที่พระศาสนาจักร ในประเทศไทยของเราให้ความสำคัญ ในแผนอภิบาล ห้า ปี ที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด ไม่ใช่ สองพันสิบเอ็ด จนถึง สองพันสิบห้า ยังเน้นวิธีการนี้อยู่ ในการที่เราจะไตร่ตรองพระวาจาพระเป็นเจ้า แล้วนำมา เป็นส่วนสำคัญในการเจริญชีวิต เป็นแนวทาง เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจ ให้กับเราในการเจริญชีวิต และอีก ห้า ปีข้างหน้า ปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก นะจนถึง สองพันยี่สิบ ยังเน้นวิธีการนี้อยู่ ถามว่า มิสาของเรา โดยเฉพาะอาสนวิหารของเรา ได้ให้ความสำคัญกับวิธี วิธีชุมชนวัดหรือ วี อี ซี หรือการแบ่งปันพระวาจาเนี่ยมากน้อยขนาดไหน พี่น้อง มันมีวิธีการหลายหลายวิธี ที่เราจะไตร่ตรอง แต่วิธีที่สำคัญที่พระศาสนาจักรให้ความสำคัญ และเป็นวิธีที่ บังเกิดผลแก่ทุกคน ที่ใช้วิธีการนี้ในการไตร่ตรองพระวาจาพระเป็นเจ้า ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป พ่อไปสัมมนาที่ลาดกระบัง แล้วก็ไปเยี่ยมกลุ่มคริสตชน ที่หัวไผ่ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นพุทธ เขาได้มาสัมผัสวิธีการนี้ในการไตร่ตรองรำพึงพระวาจาพระเป็นเจ้า เขาบอกว่า เขาพบแล้ว พบหนทางที่จะทำให้ชีวิตของเขา เป็นหนทางที่ถูกต้องและปลอดภัย ถ้าเปรียบเทียบก็คือเปลี่ยนจากองุ่นเปรี้ยว เป็นองุ่นที่รสหอมหวานกลมกล่อม เขาพบแล้ว โดยวิธีการแบ่งปันพระวาจา หรือ บี อี ซี แล้วขณะนี้ปรากฏว่า เขากลายเป็นผู้ที่กระตือรือร้นร้อนรนในการช่วยเหลือวัดวามากกว่าสามี ซึ่งเป็นคาทอลิกตั้งแต่แรกเริ่ม พี่น้อง นี่เป็นประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาได้สัมผัสจากการไตร่ตรองพระวาจาพระเป็นเจ้า และบังเกิดผลกับชีวิตของเขา ฉะนั้นวันนี้ อยากให้พวกเรา ลองคิดถึงพระวาจาบางตอนบางบรรทัดหรือข้อความที่เราจำได้ ลองไตร่ตรองดูสิ ทำยังไงเราถึงจะไม่เป็นองุ่นเปรี้ยว ทำยังไงเราถึงจะไม่ให้เกิดการนองเลือด ทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดการขัดแย้งในครอบครัวในชุมชนของเรา ทำยังไง ก็คงอาศัยพระวาจาพระเป็นเจ้า ในการนำพาเรา ขอพระวาจาพระเป็นเจ้าที่เราฟังในวันนี้โดยเฉพาะทำให้เรานั้น ได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ได้บอกว่าพวกเราไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความชอบธรรม ไม่มีความรัก เขาไม่ได้พูด แต่อยากบอกว่าให้เรามีความชอบธรรม มีความรัก ความยุติธรรมเข้มข้นยิ่งขึ้น เพื่อเราจะได้เป็นพยานที่เข้มแข็งและคือซื่อสัตย์ ให้คนอื่นเห็นพระคริสตเจ้าในตัวเรา และทำให้เรากลายเป็นพระคัมภีร์ที่มีชีวิตสำหรับทุกคน ขอพระเจ้าอวยพร